สวัสดีค่ะ วายวายพามาชมต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้วายวายเห็นต้นมะนาวต้นนี้นะคะ ถามเจ้าของบ้านแล้วนะคะว่ามะนาวต้นนี้อายุประมาณเกือบเท่าอายุวายวายเลยนะคะ เพราะว่ามะนาวต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็ แข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วข้างล่างเขาจะทำความสะอาดมากเลย เพราะสำคัญคือเขาจะเด็ดใบนะคะ จะเด็ดใบของต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆ ทำไมต้องเด็ด ถามเขาแล้วว่าเด็ดเพื่อที่ว่าจะให้ลูกของเขาโตอย่างเต็มที่ จะไม่ให้ใบของเขาเนี่ยไปแย่งอาหารของ ลูกมะนาวนะคะ ลูกมะนาวที่กำลังจะเป็นลูกนะคะ ทีนี้ลูกก็จะเยอะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้ด้านเกษตรนะคะ พอดีไปเจอก็เลยโดนใจนะคะ หลังจากที่เราท่องไปเรื่อยๆนะคะ ไปเจออะไรเราก็แวะถ่ายนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการหางานที่จะมาส่ง อ่า มาหน้าเรานะคะ วายก็เข้าไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็ถาม ก็จะเป็นมะนาวแป้นหรือมะนาวพื้นบ้านของเรานะคะ รู้สึกว่าจะเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าไวๆเข้าไปไม่ได้ข้างในนะคะ เพราะว่าไวๆส่องแต่ข้างนอกนะคะ ข้างในจะเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่ด้วยว่ายังเช้าอยู่ ไวๆต้องใช้แสงนะคะ ที่จะส่องเข้าไปแต่ไม่ไม่ไม่ไปถึงข้างโน้นจะเยอะมากนะคะ เพราะทางนี้อ่ะข้างนี้ มีคนเดินไปมาแล้วก็ชอบอ่ามาเด็ดไปใช้งานหรือว่าใช้ในครัวเรือนนะคะไปใช้ทำอาหารเนาะก็เลยจะเบาบางแต่ฝั่งข้างโน้นนะคะไวๆไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปก็ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ ที่เราจะไปก้าวล่วงขนาดนั้นนะคะ ก็ได้แต่มองส่วนข้างเดียวนะคะ แล้วก็รอบบริเวณนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม วาย วาย สไตล์บ้านพามาชมต้นมะนาวนะคะ ที่มีออกลูกเยอะเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม คลิปหน้า วาย จะนำเสนอใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้